เมื่อแม่ชอบบอกว่าเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้อง
แม่มีของฝากด้วยนะจ๊ะเด็กๆ เดี๋ยวแม่เอาให้ดูนะ อยากดูไหมล่ะเด็กๆ แม่ซื้อมาให้อ่ะแม่อะเดี๋ยวแม่ให้ดูนะ
เย่เย่เย่
นี่ไงล่ะจ๊ะของฝากแม่ซื้อตุ๊กตามาให้จ้า
จริงเหรอคะแม่ตุ๊กตาน่ารักมากๆเลยค่ะ
หยุดเลยนะ นี่ของน้อง
เย่เย่เย่ตุ๊กตาน่ารักจังเลย
ไปขี้ดีกว่า ปวดขี้จังเลย ค่อยยังชั่วหน่อยฮะอะไรอะ
หนูปวดขี้
ออกมาให้น้องขี้เดี๋ยวนี้
ทนไม่ไหวแล้วเว้ยคนกำลังอึสบายสบายมาเคาะเรียกกันแบบนี้ได้ไงไม่มีมารยาทเลยแบบนี้ต้องจัดการ
เฮ้